วันนี้เป็นวันเป็นวันพระใหญ่นะเฮีย เรา
เราต้องทานน้ำเปล่า
เรากินน้ำเปล่า แต่ว่าจริง ๆ เราน่าจะเอาน้ำมนต์มาจากวัดแล้วก็มาใส่ขัน แล้วเดี๋ยวขอเทียนน้องเขานะ แล้วเราก็ทำหยดหยด เฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ป๊า
เจอพระเอก
มอบ ป๊ามอบป๊าลูกลูก
<laughs>
อ๋อขอบคุณครับ
ป๊าป๊ามีของฝากลูก
เออขอบคุณ
เอาไว้ใส่ไว้ใส่เล่น
ของขวัญวันเกิดใช่ไหม
ของขวัญวันเก
เอาขอบคุณ
ใส่เล่น
ิดสวยมาก
ป้าป้าด้วย
เขาว่า
เลยใส่ดีมาก
เด้อของขวัญวันเกิดเพิ่งเพิ่งเลยวันเพิ่งวันเกิดเขาเมื่อเมื่อเมื่อ
โอ้ดีใจดีใจ
เมื่ออะไรวันที่สิบแปด
Happy birthday นะลูกน
ครับ
สิบแปดที่ผ่านมา
ะมีความสุขมากๆ
ใช่ฮะ
เอ
ค่ะ อีกสองสองวันที่แล้ว
อ Happy birthday ครับ
มีความสุขมากๆ
อ่า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แปดวันนี้วันที่ยี่สิบ
ปลอดภัยทุกเส้นทาง
สองวันเอง
ใช่
ขอให้มีเอฟ
สองวันเอง
ซี เยอะๆ เฮงๆรวย
<laughs> ฮะ
และสิ่งที่ใกล้
นี่ฮะ
ๆสามสาม
ละใกล้
วัด
สามสามตัวสามตัวปะ
ละยัง
ยัง
ไอ้จะใส่ได้ไหม
เก็บไว้ก่อนก็ได้
เก็บไว้ในรถเก็บไว้ในรถ
อ่ามาขึ้นเอาไว้ในรถก่อน
คิดว่าคงใส่ได้อันนี้ใส่สบายสบาย
เพื่อเบาๆสบาย
ใช่
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ เข้ากับสีรถเลย
เออใช่ใช่ปะ เข้ากับสี
คุณเอากล่องพระออกมาลงมากล่องพระ แล้วเดี๋ยวไปหาถุงให้เขา เพราะกล่อง กล่องเหมือนกับกล่องผุ
คนดียา
พระเก่าแก่มาก
ที่
กล่องกระดาษผุก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหล่น
อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
ท่านเก็บเก่าแก่มาก
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องต้องเอา ไปไม่คุณเอากล่อง้
โอ สาธุเดี๋ยวเอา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 ใส่ป๊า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 รับไปหน่อยป๊ารับไปหน่อย
นี่ครับ
เออเอาเดี๋ยวค่อยเอาอะไรเช็ดเอาก็ได้นะ
ก็ พระจากที่เราเราไปทำบุญกันมาฮะ
เออสาธุสาธุสาธุ
อ่า
โดนปลวก
ใช่ใช่
ปลวก
ตรงตรงนี้
ป๊าป๊ารับ
เฮียตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมมาทานเขา
อันนี้ห้วยเกิ้ง
สองหนละ
เหรอ
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน
ห้วยเกิ้งค่ะ ห้วยเกิ้ง
อันนี้ห้วยเกิ้ง
ตรงนี้ห้วยเกิ้งใช่ไหมฮะ
ห้วยเกิ้ง
ค่ะแต่แต่ด้วยความที่ว่าติ๋วน่ะไม่ค่อยได้มาเส้นนี้เพราะเพราะส่วนใหญ่จะโผล่ตรงโน้นแล้วไปขอนแก่นเลยไปกรุงเทพก็ออกเส้น
ห้วยเกิ้ง ใช่ ห่างจาก กุมภวาปีของบ้านเรานิดเดียวเองใช่ไหมแต่ว่าต้องยูเทิร์นหน่อย
น่าจะ
ถ้าถ้าออกมาทางทางพาด
ประมาณประมาณ
ถึงนี่น่าน่าจะสิบสองโล
ก็จะ ใช่
ประมาณสิบสองกิโล
แก่ขนาดไหน
เก่าแก่มากพระ
สิบปี
โอ้
บอกพระ
เฮงเฮงรวยรวยนะเนี่ย
อ่า
ใช่ไม่ใช่พระใหม่พูดง่าย
โชคโชค
ภาคเก่า
ว่าไม่ใช่พระใหม่
ขลังขลัง
ตั้งแต่หลวงพ่อบุญ
เอ่อ
ขลังขลัง
ไปครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทาน
เคยทานหรือยังนี่ตรงนี้
ยังมาตาม
แล้วไง
ใช่ไหม
ของ
นานแล้วแต่ว่าติดใจ
อ๋อ ใช่ไหมเรายังไม่เคยเลยนะโอ้ยมีผัดไทยด้วย
ใช่
ขอเสถียรศักดิ์
วันนี้ก็จะเป็นมื้อสบายๆ หาที่เงียบๆ นั่งคุยกับเฮียฮะ นานๆเจอกันทีหนึ่ง <laughs> นี่ แนะนำเพื่อนๆก่อน ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิป ก็ จะทราบว่าผมเคยมาหนหนึ่งแล้วฮะ ผมมาที่นี่ฮะ แหนมเนือง เสถียรศักดิ์ของฝาก แล้วเขามีกาแฟเวียดนามมีของฝาก แล้วก็มีอาหาร เป็นร้านที่นั่งสบายๆฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อ้อบอกเราได้ที่พักแล้วนะฮะ หลังจากที่ ทำบุญแล้วก็มาจากตัวเมืองอุดรก็เข้าที่พักเรียบร้อย ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูที่พักเพราะว่าเป็น ที่เดิมมีเพลสแล้วก็ทำคลิปไปหลายครั้งแล้ว มีเพลสนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ให้ให้ดูนิดนึงแล้วกัน มาดูบรรยากาศของทางร้านเขาก่อน <laughs> ชอบอันเนี้ย อันนี้นะเป็นต้นแบบของ บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ที่เขามีมีปี๊บ ที่เขามีปี๊บแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างๆนะ นี่เป็นต้นแบบของบิ๊กไบค์ที่มีปี๊บแล้วก็มีกล่องข้างๆ ลูกค้าเยอะฮะ รถมาจอดเยอะเลย เข้าไปดูข้างในกัน เปิดเข้ามาก็จะผ่าน ร้านที่เขามีสินค้าของฝากก่อนนะ ของดึงดูดเด็กๆก่อนเลยฮะ เป็นกลยุทธ์การขายที่ชาญฉลาดมาก นอกจากจะทานอาหารก็ต้องผ่านร้านของฝากก่อน เราก็ดูของฝากก่อน ครูตั๊กไปสั่ง ข้าวของ ครูตั๊กอยากกินแหนมเนือง และนี่ก็เป็นของฝากซื้อฝากได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นแหนมเนือง ไส้กรอกอีสาน หรือขนมปังเวียดนาม แหนม อะไรนะ แหนแหนมกระดูกอ่อนก็มีนะ นี่หมูยอแบบแผ่นใหญ่ๆ ปลาส้ม ไส้กรอกเนื้อหรือว่า หม่ำอ่ะเขาจะเรียกว่าหม่ำกุนเชียงอะไรก็มี นี่ฮะ หมูยอ หมูยออุดร แต่ว่าคนละเจ้ากับที่เวลาทำคลิปแล้วผมบอกนะเจ้านั้นก็ เอ่อคนในตลาดชาวบ้านเขาทำ แต่ว่าเขา เขาจะทำไม่เยอะ เวลาหาซื้อก็จะ ต้องบอกเขาไปก่อน อันนี้อะไรอ่ะ น้ำยาป่าเหรอ ขนมจีนน้ำยาป่า อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นขนมเส้นขนมจีนแห้ง เป็นเส้นขนมจีนแห้ง อันนี้เป็น เนี่ยเส้นขนมจีน เส้นขนมจีนแห้งทำเป็นสีสันไว้ ซื้อส่งไปเมืองนอกฮะ เพราะว่า ถ้าในบ้านเรา จะที่ไหนก็มีทุกตลาดนะ หาทานไม่ยาก มีเส้นใหญ่อบแห้ง เนี่ยที่เขาทำมา ขนมจีนเส้นใหญ่ อ๋อ เป็นขนมจีนแบบเส้นใหญ่ อันนี้เป็นขนมจีนแบบ เส้นเล็กๆ อ่า ยำวุ้นเส้น อันเนี้ยซื้อกลับไป หรือส่งไป คนไทยอยู่เมืองนอกได้ หมูหยอง นี่ฮะ นี่มีโคราช มีโคราชที่ว่าปรุงสำเร็จแล้วก็ลงกระทะผัดได้เลย เขามีน้ำซอสให้ไปใส่ไข่เอาเอง มี มีโคราช มีโคราช เป็นของฝากชั้นดี อันนี้มีทั่วไป ตามปั๊มก็มีฮะ เป็นน้ำปลา แล้วก็ เคน้ำพริกกระเทียมดองของฝากทั่วๆไป ไป ไปกินข้าวกันข้างใน ฮึบ มาแล้ว มาแล้ว หอมฟุ้ง มีกาแฟ อืม อ่า สั่งเลยครับ ผมนั่งกับเฮีย วันนี้เป็นวัน เป็นวันพระใหญ่นะเฮีย เรา
เราต้องทานน้ำเปล่า
เรากินน้ำเปล่า แต่ว่าจริงๆ เราน่าจะเอาน้ำมนต์มาจากวัด แล้วก็มาใส่ขัน แล้วเดี๋ยวขอเทียนน้องเขานะ แล้วเราก็ทำหยดๆนะ มีอะไรบ้างน้องทวนให้ฟังหน่อย ที่เพิ่งมา
แหนมเนืองชุดใหญ่หนึ่งก๋วยจั๊บญวนหนึ่งผัดไทยหมูหนึ่งตำหมูยอหนึ่งปอเปี๊ยะสดหนึ่งค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดมีไหม
หมดค่ะ
อ่ะน้องไปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพี่ ขอดูเผื่อสั่งอะไรเพิ่ม ตรงนี้ร้านนี้อยู่เรียกว่าถนนอะไร
ร้านนี้เป็นถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นค่ะ ร้านอยู่เยื้องโรงงานน้ำตาลอุดรค่ะ
อ่า และอีกร้านหนึ่งที่น้อง
จะเป็นโรงงานโรงงานน้ำตาลเกษตรผลค่ะ
ฮะอีก
ร้านเราชื่อร้านสอเสถียรศักดิ์ของฝากค่ะ ที่นี่มีแหนมเนืองแล้วก็อาหารเวียดนามหลายอย่างค่ะ
เออ สัมภาษณ์ถูกคนแล้ว
ค่ะ
และอีกร้านหนึ่งที่น้องบอกว่าถ้า
อ่าร้านสาขาเราอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงเอ่อปตทเวียงคำค่ะลูกค้า ก็คือออกจากตัวกุมภวาไปข้ามสะพานปาวนะคะข้ามลำน้ำปาวไปจะอยู่ปตทอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับ อืม ถ้ามานั่งทานในห้องนี้ อะไรที่ไม่สั่งไม่ได้ มาแล้วถือ
ถ้าเป็นถ้าเป็น signature ของร้านจะเป็นแหนมเนืองค่ะลูกค้า
อืมที่
ตอนนี้ต้องการตีตลาดคือแหนมเนืองค่ะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารญวนก็จะมีพวกปาเต้ยวนค่ะ
ที่ว่า
ที่เป็นเมนูแนะนำมีขนมจีนเวียดนามค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ จะเป็นขาหมูเวียดนามก็มีนะคะ ถ้าเป็นหมูยอก็จะเป็นที่แนะนำที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะทานก็คือเป็นหมูยอหนังกับหมูยอเอ็นแก้วค่ะลูกค้า
อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าไม่รู้เขาสั่งอะไรไปบ้างนะแต่แต่ขาเมื่อกี้บอกว่าขาหมูยังไงนะ
ค่ะ ค่ะขาหมูเวียดนามค่ะ
หมายถึงเป็นเหมือนกับขาหมูพะโล้อย่างนี้ป่ะ
อ่ะไม่ค่ะจะเป็นขาหมูทรงเครื่องค่ะถ้าเปรียบเทียบใส่อาหารอีสานก็จะเป็นพวกไส้อั่วที่ข้างในเราจะมีเครื่องครบเลยค่ะลูกค้า
อ่า ฮะ เรายังไม่ได้สั่งใช่ไหมคุณตั๊ก
ยัง
อ่ะงั้นเอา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 น้องแนะนำแล้ว
ค่ะ ลูกค้าจะรับเป็นขาหมูเวียดนามซีฟู้ดหรือว่ารับเป็นยำขาหมูเวียดนามคะ
ยังไงดีอ่ะอันไหนขายดี
ถ้าถ้าลูกค้าอยากจะชิมรสชาติของขาหมูเลยแนะนำให้เป็นขาหมูซีฟู้ดคือเราจะได้รสชาติของขาหมูถ้าลูกค้าชอบจัดจ้านก็จะแนะนำให้เป็นยำ
เอาไปก่อน
เอาเอาเอาซีฟู้ด
ซีฟู้ดอ่าโอเค อ่ามาแล้วครับที่ผมบอกว่า
ว่าวอีสาน
ที่นี่เขามาเป็นกระด้งนี่นี่นี่เราสั่งชุดใหญ่ใช่ไหมคุณ
หมอแจ๋วเขาว่าอีสานแบบจ๋าเลย แล้วก็ให้มุ้
ชุดใหญ่ค่ะ
ชุดใหญ่
ยคิมเป็นคนตัดต่อเขาก็เก่งมาก
ไม่หรอก ไม่หรอกคือ คุณต้องเข้าใจ
คุณตักโชว์ส้มตำหน่อย
บรรดาแม่แม่บรรดาอะไรเห็นแล้วเนี่ย
ดูตักโชว์ส้มตำหน่อยสั่งส้มตำอะไรมานะ
ตำหมูยอ
ตำหมูยอตำถาดนะเนี่ย
ก็เนี่ย
จานใหญ่นะ
พูดกับคิดมาจะให้มันเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อ่านี่ปอเปี๊ยะสดครับนี่
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแหนมเนือง
นี่เป็นน้ำจิ้มแหนม
อืม จาก
อ่ะป๊าป๊าแป๊บนึงนะ ขอ
น้ำจิ้มเขาน่าน่าจะเป็นแบบซีฟู้ดหรือเปล่าฮะหรือหรือว่าเหมือนกับเหมือนกับที่เรากินเมื่อกี้
ไม่แน่ใจ ขอโทษมาขาย
ถ้าเป็น บ้านกรุงเทพก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ใช่ไหม
ผมถึงได้นึกถึงว่าเอ่อเพราะก๋วยเตี๋ยวลุยลุยสวนน่ะเขาจะน้ำจิ้มจะเป็นซีฟู้ดเปรี้ยว
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้น้ำจิ้มหวาน
ๆหวานๆอ่าเป็นสไตล์เวียดนาม สไตล์เวียดนามจะออกหวาน
ถ้าแหนมเนืองอร่อยเอาแหนมเนืองมาก็ได้
อืมก็ทาน
ของเราครบแล้วใช่ไหม
มีขาหมูอะไรที่ผม
อ๋อเหลือขาหมูเหลือขาหมู
เอาให้โดโด้ทาน
ก๋วยจั๊บญวนค่ะ
อ๋อโดโด้ทานก๋วยจั๊บญวนอ๋อ นี่นี่เครื่องปรุงเนี่ยเนี่ย นี่เนี่ยเครื่องปรุงเอาไหม แล้วก็จะมี พริก พริกเขาทานไหมนี่ เอาแป๊บมันนี้ออก
ไม่ไม่ปรุงใช่ไหม
อืม ใส่ผักเยอะดีฮะหอม <laughs> ผัดไทยหมู
ผัดไทยหมู
ค่ะตัวนี้ขาหมูเวียดนามซีฟู้ดค่ะ
อ่านี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ด ขาหมูเวียดนามซีฟู้ด
กับหมูเย็น
ของใครผัดไทยหมูใครสั่ง
อืมติ๋วสั่งค่ะ
เชิญครับ
โอ้ยเยอะเลยค่ะ
แต่ก็จะเป็นแบบผัดไทยสไตล์อีสานแหละ
ค่ะ
เพราะผัดไทยภาคกลางจะจะต่างจากนี้หน่อย
ไปอีสาน
ภาคกลางต่างยังไง
เขาจะไม่กินต้นหอม เขาจะกินกับใบ
อ๋อ
กุยช่าย
ไม่ใช่
อ๋อใส่กุ้ยช่ายแทน
แล้วก็ ก็จะมีกุ้งตัวแดง
อ๋อ
อ๋อกุ้งฝอยเหรอคะ
ๆ กุ้งตัวแดงๆ ใช่ครับ
อืม อันนั้นคือขาหมูที่เฮียสั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่นี่ครับ นี่
หมูเย็น
ส่งส่งให้มุ้ยคิมก่อนเผื่อเขา
อ่าถ้าหากอะไรของจีนก็คือขาหมูเย็นอ่า
เออใช่ใช่ขาหมูเย็นที่หนองคายน่ะเนาะ
ผมผมผมกินเหมือนเมี่ยงคำ คือเอาใบมาแล้วก็เอานู่นเอานี่มาใส่
ปกติก็กินอย่างนั้นแหละ ส่วนวันนี้เล็มเล็มช่วยเฉย
แต่นี่ก็คือเอ่อเอาอย่างนี้มาแล้วก็ค่อยเอาผักใส่
<laughs> ปกติก็ห่อนั่นแหละ
อืมกินกินเหมือนกินน้ำพริก
ปกติปกติก็ห่อนั่นแหละ
ใช่
อืม ให้ความรู้
อันนี้อร่อยครับเพื่อนๆแต่ว่า ซีฟู้ดเขาไม่เหมือนเราซีฟู้ดเขาก็ยังออกหวาน แต่ซีฟู้ดของเราจะเปรี้ยวนำอันนี้เขาจะหวานนำ
มันไม่เผ็ดอ่ะ
ต้องบอกเพื่อนๆกับพี่โอโดก็จะเครียดกับน้องๆนะ น้องกระจองงอแงนี่พี่โอโดก็จะจะ อึ้งอึ้ง
จะตึงๆหน่อย
ใช่คือเขาเป็นเป็นคนบริสุทธิ์ไงเขาจะไม่มีจริงๆแล้วว่า คนเราทุกคนรำคาญเท่านั้นแหละ มาเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงสว่านเสียงเด็กเอะอะวุ่นวาย
ใช่
จริงๆคนเรารำคาญแล้วแต่ว่าเราเราก็เก็บไว้ในใจใช่ไหมแต่ มนุษย์มนุษย์อย่างน้องโดโด้เนี่ยไม่ไม่ไม่เก็บไว้ในใจไง เขาก็จะสีอย่างน้อยก็คือเขาก็ต้องเขาเขาต้องมีสีหน้าเขาต้องออกเขาใช่ใช่
อ๋อ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้
ทำไม
เขาไม่มี skill เก็บ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเพิ่ม skill ตรงนี้เขา เขาก็จะมองว่าเออเป็นคนไม่ไม่มีมารยาท
อืมคนไม่เข้าใจนะ
<laughs> แต่ใช่ หรือบางทีอันไหนไม่ไม่อร่อยเขาก็ไม่กินเขาก็ไม่แตะเขาก็วาง <laughs> เขา อันไหนอร่อยเขาก็หยิบเลยไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องเชิญเขาก็คว้าเลยครับ เพื่อน
เขาเขาจำไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเราก็รับประทานกันให้อร่อยฮะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่ามาเป็นกระด้งก็หมดอ่ะ คนอ่าบ้านเรากินผักเก่ง <laughs> บ้านเรากินผักเก่งอร่อยมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ วันหลังแวะมาได้
ได้ครับ
ถ้าหาเซ็นทรัลขอนแก่นร้านเราอยู่ชั้นจีนะคะ
เซ็นทรัลขอนแก่นอยู่ชั้นจี
มีค่ะ
อ่า ปะ เห็นครับงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไล่เรียงตั้งแต่ออกจากวัดไปหา ไปหาข้าวกิน ก็ยังอยู่พรุ่งนี้ก็ยังอยู่ที่อุดรฮะ เดี๋ยว ให้ครูตั๊กกับแม่ติ๋วนัดกันว่าพรุ่งนี้จะ เราจะเข้าไปไปเที่ยวในตัวเมืองอุดรนะเพื่อนๆติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ
เฮียจะเข้าในอุดรแล้วเฮียค่อยกลับมาใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็แผนแผนเดิมอย่างที่ว่า
อืมอืม
ผมก็มูฟแล้วก็ไปไหนแล้วก็ว่าเขาจะไปชัยภูมิอะไรก็ล่องไปต่อแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ ยังไงก็ได้เรื่อยๆ
ใช่น่ารักไหม ขอบคุณมากมีแต่คนชมว่าน่ารัก หมายหมายถึงว่าพรุ่งพรุ่งนี้เฮียจะไปอุดรแล้วเฮียก็ผ่านมากุมภาวาอยู่กับเส้นนี้อยู่
เดี๋ยวดอน นะ
กับเส้นนี้แล้วค่อยเลี้ยวไปชัยภูมิ
ฮะ
ไปเชยภูมิ
ประมาณนั้นก็ประมาณนั้น
อื ม
อืม
ไปไปไปเวียดนาม
เนี่ยสวัสดีครับ
อืม
ทาวเหรอคะหรือไปไหนคะ
ฮะ ก็ไปหา ไปหา
อยากไปไหนบ้าง
ข้าวเช้ากินแถวอุดร
เอออ๋อเป็นถนนเวียดนาม
แต่แต่แต่ก็ไปสายๆตื่นสาย
ถนนเวียดนามกับถนนข้าวเปียกนั่นเอง
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นสาย
ใช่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 ข้าวเปียก
ๆอืมโดโดบอกพรุ่งนี้ตื่นสาย
ตื่นสาย
จะไปกี่โมง
ให้เต็มถึงสาย
อืม
เราไม่รีบ
อ่างั้นก็อุ้ยพระจันทร์สวยอ่ะดูดิ
ไม่รู้ว่า
นึกว่าโคมไฟ นึกว่าเขาเปิดโคมไฟ <laughs> นึกว่าโคมไฟ
วันนี้มันเข้าพรรษานะ
วันอาสา
ใช่วันนี้มันเข้าพรรษา
วันอาสา
อ่า
พระจันทร์เต็มดวง
เดี๋ยวปิดคลิปซะก่อนเดี๋ยวค่อยคุยหลังไมค์งั้นก็ขอบคุณเฮียพิสิทธิ์ครับที่มา
ขอบคุณนะ
พามาทานของอร่อยแล้วก็มาคุยแม่ติ๋วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครับ
เลี้ยงฉลอง Happy Birthday โด โด้ย้อนหลัง
Happy Birthday ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโดปิดคลิปเจอกัน
เดินไปครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย